มาพี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะก็ทำเมนูอาหาร อันนี้ก็เป็นเมนูอาหารเกี่ยวกับ ผัดกะเพรา โครงไก่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ใส่แตงกวาพี่น้องนี่ ฮ้อนๆ เพิ่งออกจากเตาหั่นพี่น้อง นี่ เฮ้ยพี่น้องเห็นไอบ่พี่น้องเห็นไอไอความร้อนพี่น้อง ไอทวนๆเลยพี่น้องนี่ เฮ้ยพี่น้องนี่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  แซ่บแน่นอนพี่น้องนี่ ซิมจะคำกันพี่น้อง อืม แซ่บขนาดพี่น้องแซ่บอีหลีพี่น้อง ไปอีกคำพี่น้อง อืมพี่น้องพี่น้องพี่น้อง แตงกวาพี่น้อง เฮ้ย อืม สุดยอดพี่น้องสุดยอดพี่น้อง ก็สิจบคลิปกะแถมอีกได้พี่น้องนะครับพี่น้องเฮ้ย นี่พี่น้อง เอ้ย นี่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  อืม